เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในไทยเชสดูเอลนะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ นะครับ เล่นทางบ้านขึ้นโคนมานะครับอ่ะ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดเบี้ยคู่นะครับ ผู้เล่นกำลังเชื่อมต่อนะครับ สีขาวขึ้นม้ามานะครับ อาจจะเป็นม้าซ้ายหรือไม่ก็เม็ดซ้ายนะครับ ไปต่อครับ ขอปูสามเบี้ยตรงกลางไปนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมเล่นเบี้ยนะครับ อ่ะตีเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ จะมาระเบิดเรานะครับ แต้มค้ำยันนะครับ แต้มนี้ เสริมโคนขึ้นมาแล้วนะครับ กินไปเลยครับ เปิดหน้าขุนเล่นเลยไปเลยครับ นะครับ สีขาวกินตอบขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เราต้องเสริมโคนครับ เสริมสาครนะครับ ม้ามานะครับ เป็นม้าซ้ายนะครับ ท่านนี้นะครับ เม็ดไปครับ ม้าซ้ายเดี๋ยวก็ต้องเจอกับม้าขวานะครับ อย่างเงี้ย ไปครับ ตำแหน่งม้าขวาไปก่อนครับ เอาเรือตบเรือมาหนึ่งตาครับ จะทิ่มนะครับ จะทิ่มก็ยังไม่มีปัญหาครับ ม้าขวาไปก่อนครับ อ่า ตีเบี้ยคู่มานะครับ สีขาวนะครับ เล่นท่านนี้เดินดีมากนะครับ เราก็จะเพิ่งไปสนนะครับ เก็บโคนก่อนครับ เพราะเราจะเล่นกลางกระดาน อ่า โดนทิ่มแล้วครับ หลบม้าดีกว่าครับ นะครับ ม้าหมุนนะครับ ม้าหมุนเป็นข้างๆนะครับ แต้มนี้ก็เรียกว่าแต้มม้าหมุนนะครับ โอ้โห สีขาวระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จะให้ทิ่มนะครับ กระปักษาแหวกรังไปเลยครับ ลงบ่อลงโพงไปนะครับ อ้าว ไม่กินกับเรานะครับ อ่า จะสร้างบ้านอยู่นี่เองนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็เลย งงๆนะครับ ไปต่อครับ ไถม้าครับ ม้าหมุนครับ ม้าหมุนนะครับ เป็นตำแหน่งม้ามังกรเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ม้ามังกรเตี้ย เข้าใจคิดนะครับ ก็ขำๆกับไก่ก้าวฟ้านะครับ เล่นไปบ่นไปนะครับ เรือครับ เดี๋ยวจะซ้อนเรือนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นขุนนะครับ เขาโคนขึ้นมานะครับ โคนไหลขึ้นมาก็ คุมปีกซ้ายไว้ก่อนครับ จะได้ขึ้นขุนนะครับ ได้ปลอดภัยนะครับ โคนมาแล้วครับ เสริมสาครนะครับ เอาโคนไปรับครับ ท่านจะมาได้ฝ่ายเดียวได้ยังไงครับ ปักโคนนะครับ ก็ต้องกินกันนะครับ บังคับให้เอาม้ากินนะครับ ถ้าเบี้ยกินผมหมดไหลนะครับ ได้ครองนะครับ อ่า เอาเบี้ยกินนะครับ เอาเรือนะครับ จับเบี้ยไว้ก่อนครับ เบี้ยตรงนี้ท่านอย่าขยับนะ ก็คงขยับไม่ได้นะครับ ขาวหุบเรือนะครับ หุบเรือก็ หมุนเม็ดครับ หมุนเม็ดมา เอามาขึ้นไปจับกินเบี้ยนะครับ เรามีตำแหน่งเบี้ยสูงอยู่นะครับอ่าเอาม้ากินเบี้ยนะครับ โอ้ไก่ก้าวฟ้างงนะครับลูกนี้นะอ๋อก็จะกินเม็ดเรานะครับโอเคครับ นะครับ เจ้านี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็กินเข้าไปครับ เอาเรือกินเม็ดนะครับ ท่านนี้นะเห็นแก่กินนะครับผมก็ผมก็หมุนหมุนม้าไปครับแล้วก็ไปกินเบี้ยคืนเนี่ยได้ไหมครับ นะครับตำแหน่งนี้นะครับ แต่สีขาวจะมีเม็ดนะครับ ตำแหน่งต่อไปตาสีขาวนะครับ สีขาวเดินครับจะเอาไงต่อครับ อย่าลืมนะครับโคนสีขาวไม่ได้ใช้อ่ามาจับกินเบี้ยผมนะครับ มามาจับกินเบี้ยนะครับ อืมเรือตัวนี้นะครับ เรือตัวนี้จะตายไหมครับนะครับ นิ่งๆครับนิ่งๆไว้นะครับ ขยับขุนไปหนึ่งตานะครับ เรือไม่กลับก็ไม่บอกนะครับ ก็น่าจะถอยไปตาหนึ่งนะครับถอยขึ้นไปตาหนึ่งก็อาจจะได้หงายนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่กินเราขุนขึ้นตามไปได้ไหมครับ อ๋อเขาก็จะกินม้านะครับกินม้าแล้วเบี้ยเราก็จะขาดครับอ่ะดังนั้นเราให้ไปเลยครับ ให้หงายนะครับ หงายแล้วนะครับ หงายแล้วรอดไหมครับเนี่ยเบี้ย ก็นิ่งๆไว้นะครับ นะครับเสริมสาครเดินเบี้ยไปครับ ขึ้นไปเข็นไปไล่ม้านะครับไม่ให้ม้ายืนตำแหน่งนะครับ เพราะขุนยังขุนของสีขาวยังไม่ออกมานะครับ ยังไม่ขึ้นเรือก็ออกมาไม่ได้นะครับ เดินไม่ดีผมลุกคาดกินเรือนะครับอ่าทิ่มใส่โคนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ให้กินโคนไปเลยไหมครับ เราทิ่มใส่ม้าเขากินโคนเรากินม้าไม่เขากินม้าแล้วลุกกินเรือฟรีนะครับอ่ะไปครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกันครับ เอากับเราหรือเปล่าครับ ไม่เอากับเรานะครับ ถอยม้านะครับ เบี้ยคู่นี้ต้องทำลายนะครับไม่งั้นม้ากับโคนผมเดินมาผมเดินไม่ได้เอาถอยโคนนะครับ ถอยโคน แลกกับเบี้ยหงายแล้วครับ อืมทำไมเราไม่กินขึ้นไปข้างบนกินสองหนึ่ง โอเคครับพาเดินผิดนะครับไม่เป็นไรนะครับ เดินไปแล้วนะครับ ขาวหมุนม้าครับเป็นม้าหมุนนะครับ ยังไม่ให้ออกนะครับ เราต้องรักกันไว้ก่อนนะครับ ขึ้นขุนแล้วครับ ขุนขึ้นแต่ม้าก็ยังออกไม่ได้นะครับ เอาขุนขึ้นขุนครับ ตาต่อไปนะครับไก่เก้าฟ้าก็จะเอานะครับ เอาเรือออกแล้วนะครับ อย่าว่ากันนะครับ มีเรือสองลำก็ต้องเอาออกนะครับ สีขาวเดินเรือขึ้นมาจับใต้เม็ดนะครับมาส่องอะไรเอ่ย ไปครับ คนที่ให้เบี้ยหงายกินนะเพราะว่าเพราะถ้าเบี้ยหงายกินมาแล้วเนี่ยเบี้ยที่อยู่หน้าม้าก็อนาคตก็จะฟรีนะครับ สีขาวระเบิดเบี้ยมานะครับ เรา ปิดนะครับ เรามาเล่นกันอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายไม่เอานะครับ เจ้าเมืองไม่มีทหารคุ้มคุ้มกันนะครับ อ่า ขาวนะครับถอยขุนนะครับพยายามจะเอาม้ามาเล่นนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าหงายครับ ตัดขาม้านะครับ ขาวขึ้นขุนนะครับเก็บเข้าป้อมนะครับ ป้อมนี้จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ นะครับ เรือครับเรือไปไหนถามก่อนครับ เรือไปไหนครับ หนีเรือเสร็จปุ๊บก็ถอยเบี้ยหงายกลับมานะครับ ม้าก็เดินไม่ได้นะครับ ตามความรู้สึกนะครับ เรือหนีไปใต้โคนนะครับ อ่ะถอยเบี้ยกลับมาครับ ไก่เก้าฟ้าเวลาเหลือแปดนาทีนะครับอ่ะเก้านาทีครับ ตาต่อไปนะครับเป็นตาของสีขาวเดินนะครับ จะเดินตัวไหนดีครับ ตอนนี้หมากสีขาวติดนะครับ ทิ่มเบี้ยนะครับ ทิ่มเบี้ยเราก็ไม่สู้นะครับ หรือว่ากินไปเลยครับ กินในจังหวะทีเดินนะครับ ถ้าเราทิ่มยันก็เป็นจังหวะเขาเดินนะครับอ่าอย่างเงี้ยเราได้เดินก่อนนะครับ จังหวะนี้ครับ อาชาไร้เงาของเราต้องไปนะครับ ไปครับ ปิดรูไว้ก่อนนะครับไม่ให้ออกนะครับ อ่ากินโคนผมแล้วครับ ถ้าไม่กินว่าเราจะดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ กินครับ เบี้ยตัวนี้อยู่กับใครครับเนี่ยนะครับ สีขาวถอยโคนหมุนโคนมานะครับ ก็อาจจะกินม้าผมก็ได้นะครับ เราไม่สนนะครับ จะกินให้กินครับ กินม้าแล้วก็หงายนะครับ หงายผมเอาเรือไปกดครับ นะครับ ตาต่อไปนะครับ เอาเรือมาจับตำแหน่งนี้นะครับ อืม มีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่าครับ เบี้ยริมก็กินไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ นั้นเรามาจับม้านะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ขาม้าหักไปแล้วนะครับ หลบขุนนะครับ สีขาวไม่เริ่มไม่มีตัวเดินนะครับ อ่ะ ขุนกินก่อนนะครับ กินแล้วก็ผูกเบี้ยไว้นะครับ สีขาวเดินขุนมาผูกโคนนะครับ เราก็ไปคุมคลองเจ็ดนะครับ เคยได้ยินคำพูดไหมครับว่าเรือคลองเจ็ดนะครับ เสร็จทุกรายนะครับ แต่ก้าวฟ้าก็โดนมาบ่อยนะครับ เกมแพ้ก็เยอะนะครับ เกมชนะก็พอมีนะครับ ก็เอามาลงให้เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ได้ฟังได้ชมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับ กดม้าครับ ปล่อยให้ม้าเขาออกมาบ้างนะครับ แต่เราจะกินเม็ดฟรีนะครับ ไม่สนนะครับ เดินด็อกแดกนะครับ กินสองหนึ่ง ขยับก่อนนะครับ ม้าจะกินไหมครับ ยังไงครับ ทำไมเขาไม่เดินมาไล่เรือ โอเคครับ เขาก็คิดว่าเราจะบุกเขายังไงนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เอาม้าครับ ตัดเบี้ยนะครับ เขาต้องเอาเม็ดขึ้นมากินแล้วม้าเขาขาดครับ อ่ะ ได้สองหนึ่งนะครับ ไปครับ เอาไงดีครับทีนี้ เรือของเจ็ดเริ่มจะทำงานแล้วนะครับ เอาแล้วครับ เม็ดกินตอบนะครับ ก็ม้าก็หายนะครับ กดไปครับ เอาเม็ดกลับไปผูกแล้วเอาเรือไปผูกครับ น่าจะต้องเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเม็ดก็เรือก็หายครับ ตำแหน่งนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ กินครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็ลุกไปอีกหนึ่งทีจนไหมครับ นะครับ มาดูก่อนนะครับ จะมีแต้มหลบหรือเปล่านะครับ เอาเรือตัวของกอไก่มาลุกปุ้ง จนนะครับ อ๋อ เขามีเม็ดปิดนะครับ มีเม็ดปิดก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ แทงเบี้ยขึ้นไปอีกครับ แทงเบี้ยไปอีกครับ หงายไปเลยครับ หนักหนาสากันนะครับ ถอยมานะครับ ถอยมาก็ เอาเบี้ยนะครับ มาไล่เรือนะครับ ไปครับ เรือกินเบี้ยเราเรือกินนะครับ กินเรือฟรีนะครับ ถอยนะครับ ถอยตำแหน่งนี้ก็ เรือกินรุกไปเลยนะครับ ครับ ตัดกำลังตัดอาวุธนะครับ รุกครับ รุกเบาๆนะครับ รุกเบาๆก็เจ็บนะครับผู้เล่น